ขอกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ วันนี้นะครับมีของดีมาฝากจากเมือง ลพบุรีกันนะครับเป็นงานประกวดพระนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับนะฮะ นี่วันนี้มีมาฝากพี่ พี เอฟ ซี กันสี่ชิ้นนะครับสี่องค์นะครับนะฮะ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับนะฮะมาชมองค์แรกกันเลยนะครับนี่เป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนะฮะเป็นพิมพ์ฐานแซม นะฮะ พิมพ์ฐานแซมเก่าๆเลยนะครับนะฮะนี่เอาเป็นว่าเนื้อหาตามรูปดีกว่านะครับ เอานี่เลยนะครับหลังประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะฮะ นี่ข้าง นี่ข้างนะครับนี่ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานฐานแซมนี่ข้าง ข้างตัดแบบนี้เลยนะครับนะฮะ น่ารักทีเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูดีกว่านะครับนะตีกล้องให้ดูเห็นกันชัดๆเลย เดี๋ยวนะครับนี่สักครู่นะครับนี่ตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ฮะดูมวลสารนะครับมีมวลสาร นี่ ไปกันช้าๆนะครับนะฮะไปกันช้าๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ พี เอฟ ซี นะครับนะฮะนี่ข้าง ข้างประมาณนี้นะครับ มันจริงๆนะฮะผ้าองค์นี้นะครับมันนะครับมันจริงๆเลยนะครับนี่ นี่นะฮะ เก่าจริงๆนะครับผ้าองค์นี้นะครับนะฮะนี่ฟ้องด้วยภาพดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ นี่หลังนี่ผมชอบมากเลยตรงนี้นะครับนี่ วันนี้ส่องทั้งวันเลยวันนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับสวยๆเลยนะครับนะฮะ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับสวยๆเลยนะครับเอามาฝากพี่ เอฟ ซี กันนะครับนะฮะ นะครับนี่ นะครับขอฝากพี่ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับพี่ พี เอฟ ซี นะฮะ องค์ต่อไปกันเลยนะครับเป็นนางพญานะครับนะฮะเป็นนางพญานะครับนี่องค์นี้โอ้โห พิเศษนะครับได้เนื้อนะครับองค์นี้จะได้เนื้อนะครับนะฮะ องค์นี้ได้เนื้อนี่ดูแร่นี่ครับดูแร่ นี่เลยเป็นเอกลักษณ์ของนางพญาเลยนะครับนะฮะนี่แร่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่นะฮะ นี่พิมพ์สังคตินะครับองค์นี้นะเป็นพิมพ์สังคติ นี่ฮะ ตีกล้องให้ดูนะครับนี่นี่นะครับ ตีกล้องให้ดูโอ้โหนี่นะครับ องค์นี้ได้เนื้อนะครับองค์นี้นะครับตัดปีกกว้างหน่อยนะครับองค์นี้นะครับ นะฮะ นี่หลังนะครับโอ้โหดูแล่นะครับนี่ เอกลักษณ์ของนางพญาเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับ นี่เนื้อหาประมาณนี้นะครับพี่ เอฟ ซี นะครับนะฮะนี่สวยๆเลยนะครับนะฮะสวยๆเลยนะครับ องค์นี้พิเศษหน่อยได้เนื้อนะครับนะฮะได้ได้เนื้อนะครับ นี่ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะนี่นะครับ วันนี้รู้สึกกล้องจะไม่ค่อยดีตีกล้องไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ เอาเป็นว่าดูผ่านกล้องโทรศัพท์ดีกว่านะครับนะฮะ นี่นะครับนี่โอ้โหนี่ ฟ้องด้วยภาพดีกว่านะครับนะฮะฟ้องด้วยภาพเลยนะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูให้ชมใหม่อีกทีก็ได้นะครับนะฮะถ้าสนใจนะครับ นะฮะสนใจองค์ไหนก็ติดต่อกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่โอ้โหเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะฮะ เป็นนางพญาเช่น นะครับเป็นนางพญานะครับเป็นพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนะฮะเป็นพิมพ์อกนูนเล็กโอ้โหองค์นี้น่ารักทีเดียวนะครับนะฮะน่ารักน่ารักทีเดียวนะครับไปหาตลับใส่ที่สวยๆเลยนะครับนะฮะ ไปหาตลับใส่นี่โอ้โห นี่ นี่นะครับช้ำๆเลยนะครับพระองค์นี้ช้ำนะใช้ใช้มาช้ำเลยนะครับนะฮะใช้มาช้ำเลยนะครับ นี่ฮะเก่าจริงๆนะครับพระองค์นี้นะครับใช้ใช้ช้ำมาเลยนะครับเป็นอกนูนเล็กนะครับ นะฮะเป็นพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนะฮะ นี่น่ารักทีเดียวนะครับพระองค์นี้นะครับน่ารักทีเดียว นี่นะฮะไปหาตลับสวยๆใส่ได้เลยนะครับ นะฮะสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้เลยนะครับ โอ้สวยจริงๆนะฮะพระองค์นี้นะครับ นี่ธรรมชาติเลยนะครับนะฮะเนื้อเน่าๆแบบนี้นะครับช้ำๆแบบนี้นะครับนะฮะเนื้อช้ำๆแบบนี้เลยนะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนะฮะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ เป็นหลวงพ่อเขียนนะครับนะฮะเป็นหลวงพ่อเขียน อันนี้น่าจะเป็นลิงนะครับนะฮะหลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะครับนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะขี้บงขี้เบ้าตามซอกนี่ยังมีอยู่เลยนะครับนะฮะพระองค์นี้จะได้เดิมๆเลยนะครับดูตามซอกครับขี้เบ้า นี่ฮะดินเบ้านะครับเนี่ยตามซอกนี่นะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับจะต้องมีเนี่ยฮะดินเบ้าเนี่ยครับ ติดตามซอกตามอะไรนี่ นี่นะฮะนี่เป็นลิงนะครับนะฮะ หลวงพ่อเขียนนะครับนะฮะหลวงพ่อเขียนเนี่ยก้น ก้นยังมีดินอยู่เลยนะครับนะฮะนี่ฮะดินเบ้านะครับขี้เบ้านะครับที่เขาเรียกกัน ขี้เบ้านะครับ นะฮะน่ารักน่ารักทีเดียวนะครับพระองค์นี้นะครับนะฮะนี่ นี่นะครับได้เดิมๆเลยนะครับนะฮะเดิมๆเลย นะครับ ได้เดิมๆเลยนะครับได้ดินเบ้าได้ขี้เบ้าด้วยนะครับนี่ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ พี่ พี เอฟ ซี สนใจนะครับก็สอบถามกันมาได้ นะครับสอบถามกันมาได้เลยนะครับนะฮะ นี่โอ้โหน่ารัก นะฮะอ้วนๆอวบๆเลยนะครับนะฮะ ประมาณนี้นะครับ พี่ พี เอฟ ซี นะฮะประมาณนี้เลยนะครับ สนใจนะครับสอบถามกันมาได้นะครับนะฮะผมเปิดแพงไปนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ต่อกันมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับต่อกันมาได้เลยไม่ขาดทุนนะครับแบ่งให้นะครับนะฮะ ไม่ขาดทุนนี่แบ่งให้ได้เลยนะครับนะฮะ กำไรนิดหน่อยเอาแล้วครับสองสามร้อยก็เอาแล้วร้อยสองร้อยก็เอาแล้วนะครับนี่ นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนะฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวจะหาเบอร์ไว้ให้นะครับเผื่อพี่ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับยังไม่มีเบอร์ติดต่อกัน นะครับ นี่ฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วย นี่เลยนะครับฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะ นี่นะครับหรือจะสแกนนะครับนี่สแกนไลน์ได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code นะครับนะฮะ แล้วขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่ได้การไว้วางใจนะครับได้ซื้อขายกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ นี่ นะครับฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะ อี พี นี้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ